สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาเจอกับแนนอีกแล้วนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แนนสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำบูดูจ้ะ น้ำบูดูนะจ๊ะ เป็นอาหารทางภาคใต้นะจ๊ะพี่น้องจ้า แนนจะมาต้มน้ำบูดูก่อนนะจ๊ะ แนนจะใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ ต้มน้ำบูดูให้ฮ้อนก่อนนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากเฮาต้มน้ำบูดูนะจ๊ะ ฮ้อนๆแล้วนะจ๊ะ แนนก็จะมาเทพักไว้ในถ้วยให้เย็นก่อนเด้อจ้ะ แล้วเฮาก็จะมาใส่เครื่องต่างๆจ้ะ หลังจากน้ำบูดูที่เฮาต้มมันเย็นแล้วเนาะจ้ะ พักให้เย็นแล้วแนนก็จะมาใส่เครื่องเคียงสมุนไพรลงไปนะจ๊ะ หอมแดง อันนี้ตะไคร้ อ้อ ข่า ตะไคร้ แล้วก็อันนี้ขิงพี่น้องจ้า พริกสด แล้วก็ใบมะกรูดซอย มื้อนี้แนนบ่มีอันกุ้งสด แนนใส่เป็นกุ้งแห้งนะจ๊ะ เททุกอย่างลงไปเลยจ้ะ ใส่สมุนไพร ไผมักกินหยังก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง ของแนนมันจะเป็นน้ำบูดูทรงเครื่องสมุนไพรเนาะจ้ะ คนเลยจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวจ้ะ น้ำบูดูมีความเค็มอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ต้องซิมซะก่อนเด้อจ้ะ อันก่อนจะปรุงใส่เกลือเพิ่มหรืออัน แนนจะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงเนาะจ้ะ ตัดความเค็มพี่น้อง แซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้า แนนก็จะใส่พริกโดดลงไป แนนบ่มีพริกขี้หนู แนนก็จะใส่เป็นพริกโดดลงไปจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า จ้า แนนก็จะทอดปลาทูเนาะจ้า แนนจะใส่แบบเครื่องแบบนี้เนาะจ้า ก็ทอดด้วยน้ำมันที่แฮงเด้อจ้า ทอดปลาทู เพราะว่ามันจะได้กรอบๆจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ทั้งฝั่งเมืองไทยและก็ทั้งต่างประเทศเนาะจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้า Hello everyone, come to see me again today. มื้อนี้มาพ้อกับแนนอีกนะจ้าพี่น้องจ้า แนนมื้อนี้แนนได้อันน้ำบูดูจ้ะ น้ำบูดูหรือน้ำเคยจ้ะ อันเป็นอาหารทางภาคใต้ แล้วก็แนนได้อันปลาทูทอดจ้ะพี่น้อง กินกับผักสดจ้ะ มามื้อนี้ มา มาพี่น้องจ้า มากินข้าวนำแนนเด้อจ้า เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยนำหยังวะติ ก็หิวข้าวอีกแล้วพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวสวยอีกแล้วจ้า น้ำบูดูนี่มันเป็นอาหารทางใต้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆนึงจ้ะ ที่จริงเขาต้องใส่กุ้งลวกเนาะจ้ะ กุ้งสดลวก แต่แนนบ่มีจ้ะพี่น้อง มื้อใดก็หิวแต่ข้าวเลยจ้ะพี่น้อง หิวจนมือสั่น เสียงดังนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาเจ้ามาขุดเจาะอันท่ออิหยังก็โครงการบ้านจัดสรรน่ะจ้ะพี่น้อง อยู่ในฟาร์มนี่จ้ะ ท่อเกี่ยวกับหยังดอกแนนบ่รู้จ้ะ เสียงรถแทรกเตอร์ดังนิดนึงเด้อจ้ะ เจ้าของอันฟาร์มนี่รวยเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอันโครงการเขาเจ้ามาคล้ายๆกับบ้านเฮานั่นจ้ะพี่น้อง ก็คือซื้อที่แหละ แนนคิดว่าซื้อเพื่อที่จะเจาะอันท่อลงไปเนาะจ้ะ ของโครงการ ท่อน้ำท่อหยังซี้นะเนาะ กินกับปลาทูทอดพี่น้อง ทอดใหม่ๆเลยจ้ะ ฮ้อนๆ เจริญอาหารอีกแล้วมื้อนี้ น้ำบูดูนี่มันแตกต่างจากน้ำพริกกะปิ ตรงที่ว่าอันสมุนไพรใส่เครื่องเทศมันหลายจ้ะพี่น้อง มันก็แซ่บคนละแบบมันเลยจ้ะ แต่แซ่บคือกัน มีกินเกือบทุกอย่างอะจ้ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศ สมัยนี้มันเจริญมากกว่าสมัยที่แนนมาใหม่ๆเมื่อ 5 ปีก่อนอยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ มีแต่สมุนไพรพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ขิงนะพี่น้อง ใบมะกรูดจังซี้ น้ำบูดูนี่แนนได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง กับขวดนั่น ใกล้จะเบิดแล้วจ้ะ น่าจะเฮ็ดได้อีกเทื่อหนึ่งก็เบิดแล้ว แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ขาดแกงส้มเนาะจ้ะแกงเหลือง แกงเหลืองหน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้ป่าโอ้ยเป็นตาแซ่บ แกงเหลือง แน่นมากินแกงเหลืองหน่อไม้ดองอ่ะจ้ะใส่อันปลาช่อนนะมากินปะนั้น แซ่บคักพี่น้อง ไผยังบ่เคยกินไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะลองซื้อมากินเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บ หั่นพริกใส่หลายๆเนาะจ้ะ ไผมักเผ็ด ขนาดแนนเนี่ยใส่ลูกโดดไปนำเลยพี่น้องเนี่ย ยังบ่เผ็ดปานใดจ้ะ เพราะว่าอันความเข้มของน้ำบูดูเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แนนไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ไว้พ้อกับแนนคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.